6 มิถุนายน 2024 ผ่านพระธรรม1โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 17 ถึง 20 นะคะ ขอมอบเวลาให้กับ อาจารย์สวัยค่ะ
ครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องที่เข้ามาในการอธิษฐานปลุกรุ่งอรุณขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเรามีหัวใจเดียวกันคือเราจะเป็นหนึ่งเราจะถวายตัวแด่พระเจ้าที่จะเป็นหนึ่งใน30คนเพื่อ300สำหรับ 3,000 พี่น้องนี่คือนิมิตและแผนงานของเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานแก่เรา ไม่ใช่ ความคิดของเราแต่เป็นนิมิตที่พระเจ้าทรงประทานให้นะครับขอบคุณพระเจ้าครับพระธรรม1โครินธ์นะครับ เราได้ใช้เวลามาระยะหนึ่งแล้วขอบคุณพระเจ้าแล้ววันนี้เป็นช่วงสุดท้ายของบทที่6เป็นช่วงสุดท้ายของบทที่6นะครับสำหรับพระธรรม1โครินธ์ concept ของพระธรรมโครินธ์นะครับก็คือพระคริสต์และกางเขนเป็นคำตอบของปัญหาทุกอย่างในคริสตจักร นะครับ พระคริสต์และกางเขนของพระองค์เป็นคำตอบของปัญหาทุกอย่างทุกปัญหาในคริสตจักรนะครับเราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรปัญหามีมากมายนะครับและพระธรรม1โครินธ์นะครับเราจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันพี่น้องเราจะเข้าใจชัดเจนนะครับในส่วนแรกก็คือบทที่1ถึงบทที่6จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการปัญหาของคริสตจักรด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า นะครับ การจัดการกับปัญหาหรือว่าการแก้ไขปัญหาทุกอย่างของคริสตจักรนะครับต้องมาจากพระวจนะคำของเจ้าและพระปัญญาและความรู้ของพระเจ้า นะครับนั่นคือในบทที่1ถึงบทที่6พูดถึงเรื่องของการจัดการปัญหาทุกเรื่องนะครับและสำหรับบทที่7ถึงบทที่16นะครับจะพูดถึง การตอบคำถามของคริสตจักรนะครับในการตอบคำถามทุกอย่างนะครับไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่ความรู้สึกของเราแต่ด้วยความรักนะครับด้วยความรักของพระเจ้าด้วยความรักของพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระธรรม1โครินธ์ผู้เขียนก็คืออาจารย์เปาโล นะครับ ท่าน อาจารย์เปาโลเป็นผู้เขียนในพระธรรม1โครินธ์นะครับเขียนเมื่อประมาณคริสตศักราชที่55ขณะเมื่อคริสตจักรเริ่มผสมกลมกลืนไปกับวิถีของโลกด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงนะครับซึ่ง สังคมโลกนิสัยของโลกกำลังเข้ามาสู่คริสตจักรซึ่งเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราและพระองค์ทรงหวงแหนชีวิตของเรามากนะครับสำหรับจุดประสงค์ในการเขียนก็คือเพื่อ แนะแนวทางในการแก้ปัญหาและการดำเนินชีวิตในคริสตจักร เพื่อแนะแนวนะครับเป็นการที่กำลังบอกกล่าวถึงการดำเนินชีวิตในคริสตจักร นะครับที่อย่างสงบสุขและอย่างเงียบสงบนะครับ ผู้อ่านคือใครผู้อ่านก็คือคริสตจักรก็คือเราทั้งหลายนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับทุกที่นะครับเราปัญหาเหล่านี้มันคืบคลานเข้ามาในคริสตจักรและบางทีเราก็สับสนเอ๊ะแล้วจะแก้ไขปัญหาอย่างไร และบทเรียนที่สำคัญก็คืออย่าให้ความบาปเข้า ความบาปของโลกเนี่ยเข้ามาครอบคลุม ในคริสตจักรเลย นะครับ และใจความสำคัญนะครับก็คือการดำเนินการในคริสตจักรการดำเนินการในคริสตจักร ข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญนะครับคือ1โครินธ์บทที่8ข้อที่1ได้พูดว่าความรู้นั้นทำให้ลำพองแต่ความรักเสริมสร้างขึ้นความรู้ทำให้มนุษย์เราลำพอง แต่ความรักนะครับเสริมสร้างขึ้น และปัญหาที่เกิดขึ้นในคริสตจักรนะครับเราเห็นว่าช่วงบทที่1ถึงบทที่6นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความแตกแยกในคริสตจักรและพี่น้องที่ทำความชั่วและ การมีคดีความระหว่างผู้เชื่อการใช้เสรีภาพในทางที่ผิดและการดำเนินชีวิตในชีวิตสมรสและการกินของบูชาและตลอดจนการคุมศีรษะและพูดถึงอาหารค่ำหรือศีลมหาสนิทนั่นเองและเรื่องกับปัญหาการจัดการต่อเรื่องของประธานการจัดการต่อเรื่องของการเป็นขึ้นมานะครับเราเชื่อตามนี้นะครับแล้วสำคัญคือการจัดการต่อเรื่องการถวายด้วยนี่คือ จะทำให้คริสตจักรเราเป็นระบบระเบียบแล้วสงบนะครับเราไม่สามารถที่จะนำเรื่องราวของเอา ค่านิยมของโลกเข้ามาในคริสตจักรได้ทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าและใช้พระวจนะคำของพระเจ้านะครับ สำหรับวันนี้ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อ17ถึง20ข้อที่17ถึง20ได้กล่าวว่า ส่วนคนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นจิตใจเดียวกันกับพระองค์ จงหลีกเลี่ยงเสียจากการล่วงประเวณี บาปอย่างอื่นที่มนุษย์กระทำนั้นเป็นบาปต่อกายแต่คนที่ล่วงประเวณีนั้นทำผิดต่อร่างกายของตนเอง ท่านไม่รู้หรือว่า ร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่านซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่าน ไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง เราไม่ใช่เจ้าของกายที่เราอยู่นี้ พระเจ้าทรงซื้อ เราไว้แล้วด้วยราคาสูงเหตุฉะนั้น ท่านจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิดเหตุฉะนั้นท่านจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิดขอพี่น้องสงบใจนะครับ พระเจ้าบิดาพระวจนะคำของพระองค์คมยิ่งกว่าพระวจนะ และพระแสงดาบสองคมใดๆทั้งสิ้น พระวจนะคำของพระองค์ ทรงพลานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆทั้งสิ้น แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย ข้าแต่พระเจ้าให้พระคำนี้เป็นเหมือนดาบสองคมที่จะเคลียร์ในชีวิตของเราทั้งหลาย สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในขอเปิดเผยและสำแดง ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับในบทที่6ตรงนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวที่พูดถึง ชีวิตการที่สังคมนะครับในการล่วงประเวณีหรือการทำผิด ของสังคมได้แพร่ระบาดเข้ามาในคริสตจักร และพระวจนะคำของเจ้าเพื่อต้องการจัดการกับปัญหานี้ ในข้อที่17ได้พูดถึงว่า คนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่ผูกพันก็คือคนที่ติดสนิทนะครับเหมือนอย่างในพระธรรมยอห์นบทที่15พระเยซูได้พูดถึงว่าพระองค์ทรงเป็นเถาองุ่นและผู้เชื่อนะครับเป็นกิ่งเถา นะครับเป็นลำต้นนั่นเองและเราเป็นกิ่ง ซึ่ง ความเจริญหรือรากนะครับก็จะดูดเอาอาหารความเจริญรุ่งเรือง นะครับและความสำเร็จ ทุกอย่างผ่านจากรากมาสู่ลำต้นจึงมาแพร่สู่กิ่ง ดังนั้นพี่น้องครับ เมื่อเราผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้า การผูกพันตรงนี้ผูกพันตั้งแต่เรื่องของวิญญาณ นะครับวิญญาณเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเริ่มจากวิญญาณก่อน และจิตใจนะครับต่อมาจิตใจและร่างกายแล้วก็เป็นอันเดียวกันกับพระองค์เมื่อเราได้ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ชีวิตของคริสเตียนเรานะครับเราจะมีกำลังไม่สามารถที่ บรรดา ภัยนะครับหรือว่าค่านิยมของสังคมค่านิยมของโลกต้องมีภรรยาหลายๆคนนะครับแล้วก็คนที่มีแฟนเยอะมี ผู้หญิงก็มีคนจีบมากๆนะสมัยวัยรุ่นนะหรือว่ามีคนจีบมากๆแสดงว่าเราเป็นคนเด่นหรือว่าสุภาพบุรุษนะครับก็มาอวดกันว่าโอ้เขา มีแฟนเยอะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพี่น้องครับนั่นเป็นค่านิยม ของโลก พระคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าสำหรับคนที่ร่วมคนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว เขาจะสามารถหลีกเลี่ยงจากการล่วงประเวณีเพราะว่าการล่วงประเวณีนั้น เป็นคำสั่งและสิ่งที่สำคัญว่าอย่าเอาเข้ามาอย่าเอาเข้ามา และการล่วงประเวณีในที่นี้นะครับไม่ได้หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับเพศอย่างเดียวแต่หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับพระอื่นด้วย นะครับการที่เรามีใจผูกพันกับพระอื่นและก็การมีใจกับสิ่งอื่นๆนะครับที่เราให้เกียรติหรือว่าเรายกชูมากกว่าพระเจ้านั่นคือการที่เรานับถือรูปเคารพซึ่งก็คือการล่วงประเวณีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าเรื่องของ อาชีพทรัพย์สินเงินทองหรือแม้แต่ใครครอบครัวหรือมนุษย์บุคคลก็แล้วแต่นะครับบาปอย่างอื่น แต่พระเจ้าคำของเจ้าตรงนี้ได้เจาะจงพูดถึงเรื่องการล่วงประเวณีคือเรื่องประเวณีเรื่องเพศนะครับบาปอย่างอื่นที่มนุษย์กระทำนั้นเป็นบาป ภายนอกเป็นบาปเกี่ยวกับนอกกาย แต่คนล่วงประเวณีนั้นทำผิดต่อร่างกายของตน พี่น้องครับการล่วงประเวณีเป็นการทำผิดต่อตัวเราเอง ท่านไม่รู้หรือว่า ร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระคำของเจ้าได้บอกกันว่าในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเราเป็นคนใหม่แล้ว และเรามีวิญญาณใหม่โดยการกลับใจใหม่การที่เราบังเกิดใหม่ และจำเป็นที่ชีวิตของเราในการบังเกิดใหม่นี้จะต้องดำเนินด้วยวิญญาณใหม่ ดำเนินด้วยวิญญาณใหม่ที่บังเกิดใหม่ของเรา ดังนั้นพี่น้องวิญญาณใหม่ที่บังเกิดใหม่นี้เป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากว่าวิญญาณจิตของเราต้องผูกพันกับ องค์พระเยซูคริสต์เหมือนกัน แขนงกับเถาองุ่น แขนงกับเถาองุ่นที่ผูกพันกันและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งวิญญาณ จิตใจและร่างกาย และร่างกายของเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ในเรา ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พี่น้องให้เรารู้นะครับว่าร่างกายของเรานี้ไม่ใช่ตัวของเราเองเลย แต่เป็น วิหารที่พระเจ้าทรง สร้างและประทับและสถิตอยู่ในเรา ดังนั้น พระองค์มีสิทธิในร่างกายของเรา 100% แต่ถ้าเราใช้เสรีภาพของเราว่าไม่เอาเราจะใช้ร่างกายนี้ เราจะใช้สิ่งที่เราสามารถคอนโทรลนี้ ให้เป็นตัวของเราเป็นอิสรภาพ ทำตามใจของเราทำตามสิ่งที่เราต้องการ อยากจะทำอะไรก็ทำพี่น้องครับนั่นคือเรากำลังทำลายวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผลที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายของเราไม่ได้เป็นที่ประทับของพระองค์แต่ศัตรู ผีเจ็ดผีจะมาอยู่ในชีวิตของเรานะครับมันจะทำลายร่างกายและชีวิตของเรา พี่น้องและรวมไปถึง ถ้าเรา ดำเนินกับพระเจ้า พระเจ้าก็จะทรงนำชีวิตของเราให้เป็นของพระองค์พระเจ้าได้ทรงซื้อ เราไว้แล้วด้วยราคาสูง เหตุฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด ร่างกายของเรานี้มาถึงวันนี้ เราเป็นของพระองค์ 100% โดย ถวายตัวของเรา มอบวิญญาณจิตของเราผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้จิตใจของเราและร่างกายของเราผูกพันกับพระองค์ ตราบใดที่ วิหารนี้เป็นของพระองค์ พระเจ้าจะทรงดูแลรักษาและอวยพรแต่ถ้าพี่น้อง เราขายวิญญาณให้กับศัตรู ขายวิญญาณให้กับศัตรูสิ่งที่ตอบแทน ศัตรูจะครอบครอง และมันจะทำลาย ร่างกายนี้และตลอดจนวิญญาณจิตของเรา ครับพี่น้องครับ ร่างกายของเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระคำของพระเจ้าเฝ้าเดี่ยววันนี้ในหัวข้อผมให้ชื่อว่าร่างกายของเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านไม่รู้หรือท่าน รู้ไม่รู้หรือร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับผมนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งที่พูดถึงว่าท่านรู้ไหมท่านรู้ไหมท่านเป็นวิหาร ท่านรู้ไหมท่านรู้ไหมท่านเป็นวิหาร ท่านรู้ไหมท่านรู้ไหมท่านเป็นวิหารท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันรู้แน่ฉันรู้แน่ฉันเป็นวิหาร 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 ฉันเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ครับหัวข้อวันนี้ร่างกายของเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ร่างกายเพราะวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น L1 ข้อ1นะครับ L1 ข้อ1ก็คือวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งวิญญาณ จิตใจและร่างกายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ L1 ข้อ2วิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมีพระเจ้า เพียงผู้เดียวมีองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สูงสุดแต่เพียงผู้เดียวจะไม่มีพระอื่นใดเข้ามาจะไม่มีการล่วงประเวณีจะไม่นำเอาสิ่งโสโครกสิ่งสกปรกเข้ามาพี่น้องครับและพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าคำของเจ้าได้กล่าวถึงพูดถึงเรื่อง เมื่อเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น เราพูดภาษาแปลกๆด้วย เมื่อเราเปิดปากของเรานั่นก็คือเปิด เหมือนกับ มหาปุโรหิตกำลังเปิดประตูพระวิหาร มหาปุโรหิตกำลังเปิดประตูพระวิหารเมื่อเราพูดภาษาแปลกๆปุโรหิตก็จะเข้ามาและจะมาชำระสิ่งสกปรกในวิหารนั้น นะครับได้เอาสิ่งสกปรกสิ่งที่เป็นมลทินออกจากวิหารไปไว้ข้างนอกเช่นเดียวกันวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์เรานมัสการพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าแล้วเรานมัสการในพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเอาสิ่งสกปรกและสิ่งโสโครกออกจากภายในวิหารนี้นะครับแล้วให้วิหารนี้เป็นวิหารที่สำหรับนมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวนะครับแล้ว L1 ข้อ 3 L1 ข้อ 3 พระเจ้า ได้ทรงซื้อเราทั้งหลายแล้ว พระเจ้าได้ทรงซื้อร่างกายของเราแล้วเราไม่ใช่ตัวของเราเองแต่ เราเป็นของพระเจ้า เราเป็นของพระเจ้าให้เราถวายตัวของเราถวายชีวิตและร่างกายนี้แด่พระเจ้า ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ฉันรู้แน่ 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 ฉันเป็นวิหาร ของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้ที่ เราได้เรียนรู้ถึงพระวจนะคำของพระเจ้าที่จะปกป้องเรานะคะ จากการ ล่อลวงนะคะ จากการล่วงประเวณี ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะผูกพัน ทั้งวิญญาณทั้งจิตใจและร่างกายของเรา และเราได้ผูกพันในทุกๆวันโดยการ อธิษฐานนะคะ และการอธิษฐานภาษาแปลกๆนะคะ จะช่วยเราให้ห่างไกลจากการล่อลวงนี้ได้นะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้และสุดท้ายนะคะ ขอมอบเวลาให้กับท่านอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับขอพระเจ้าอวยพรอังนะครับท่านอาจารย์สวัยนะครับที่แบ่งปันพระคำของพระองค์ให้แก่เรา การเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะการเชื่อถูก นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เราเชื่อ นะครับเปาโลเตือน การล่อลวงทางเพศ โดยเฉพาะปัจจุบันโซเชียลมีเดีย ที่อยู่ในมือของพี่น้องต้องระวัง เพราะเป็นปัญหาใหญ่ในปัจจุบันด้วย นะครับ1โครินธ์บทที่6 17ถึง20พูดถึงการทำผิดต่อกาย นะครับไม่ถวายเกียรติพระเจ้าด้วยร่างกาย ทั้งที่ร่างกายเนี่ยเป็นวิหารของพระเจ้า เรารักพระเจ้า นะครับแต่เราทำผิดต่อกาย เราไม่ถวายเกียรติ ต่อพระเจ้าทางร่างกาย และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย นะครับให้พี่น้องรู้ว่าพระเจ้าสร้างร่างกาย ดังนั้น นะปัจจุบันมนุษย์เนี่ยดูถูกดูหมิ่นตัวเอง แต่ตามหลักการแล้ว นะครับไม่ดูถูกว่าต่ำต้อย ทำผิดต่อร่างกาย ยิ่งเราต้องเข้มงวด กวดขันไม่ปล่อย ผลของพระวิญญาณก็คือการบังคับตน นะครับเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณเนี่ยต้องมีการบังคับตัว บังคับความคิดบังคับพฤติกรรมได้ ยิ่งต้องเข้มงวดกวดขันกับตัวเอง ให้ร่างกายอยู่ภายใต้การบังคับของจิตวิญญาณอาเมนไหม จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว นะครับพระเจ้าประทับอยู่ในตัวเรา จึงต้องระวังความประพฤติอาเมนไหม สรุปก็คือเอาใจใส่ทั้งวิญญาณจิต เอาใจใส่ทั้งความต้องการฝ่ายกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน เครื่องนุ่งห่ม การรักษาโรค การออกกำลังกายเป็นต้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้ดูแลทั้งฝ่ายวิญญาณจิตและฝ่ายกายและพี่น้องจะรับพรอย่างสมดุลและอย่างครบบริบูรณ์สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามขององค์พระบิดาเจ้าอวยพรแก่ อนุชนหนุ่มสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้จะพัฒนาของประทานและผู้ที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพประกันอวยพรอย่างทวีคูณในปี24นี้จบที่สุภาษิตบทที่6 20ถึง23กล่าวว่า จงรักษาบัญญัติ เพราะเมื่อเจ้านอนบัญญัติจะเฝ้าเจ้า เมื่อเจ้าตื่นบัญญัติจะพูดกับเจ้าเมื่อเจ้าเดินบัญญัติจะนำเจ้า และบัญญัติเป็นประทีปเป็นความสว่างเป็นทางแห่งชีวิตและมีวินัยในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ
อาเมนเจ้าอวยพรค่ะ
อาเม
ค่ะ
น
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
พร เมนเจ้าพรจ้า
พระเจ้า
ขอบคุณครับพี่น้องทุกท่าน